วิธีการลงทะเบียนสมัครใช้โปรแกรม TheBank เมื่อเข้ามาหน้าลงทะเบียนแล้ว เริ่มต้นให้ท่านกดในช่องประเภทองค์กร เพื่อเลือกประเภทองค์กรของท่านก่อน สมมุติว่าองค์กรท่านคือสถาบันการเงินชุมชนบ้านมะนาวเปรี้ยว ดังนั้นให้ท่านกดเลือกคำว่าสถาบันการเงินชุมชนก่อน เสร็จแล้วช่องนามองค์กรก็ให้ระบุคำว่าบ้านมะนาวเปรี้ยวเลย ไม่ต้องใส่คำว่าสถาบันการเงินชุมชนอีกนะคะช่องถัดไปให้ท่านกรอกเลขนิติบุคคล หากท่านเป็นกองทุนหมู่บ้าน หรือสถาบันการเงินชุมชน หรือสถาบันการเงินประชาชน แต่หากท่านเป็นกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ธนาคารหมู่บ้านตามแนวพระราชดำริ หรือวิสาหกิจชุมชน หรือสหกรณ์ หรือเครดิตยูเนียน ก็ให้กรอกเลขทะเบียนลงไปค่ะ กรอกให้ถูกต้องนะคะ ช่องถัดไปท่านต้องกรอกอีเมลที่ใช้ในการลงทะเบียน และอีเมลนี้จะใช้สำหรับในการเข้าห้องอบรมออนไลน์ TheBank Academy ด้วย รวมถึงยังใช้ในการติดต่อประสานงานกับทางบริษัทด้วยนะคะ เบื้องต้น ควรเป็นอีเมลขององค์กรท่าน หรือของประธาน หรือผู้จัดการ หรือผู้ประสานงาน กรรมการ หรือเจ้าหน้าที่ของท่านนั่นเอง ช่องถัดไปอันนี้ก็สำคัญ ท่านต้องตั้งรหัสผ่านเพื่อจะใช้ในการเข้าห้องอบรมออนไลน์ด้วยนะคะ และต้องตั้งไม่ต่ำกว่า หก ตัว จะผสมกันระหว่างตัวเลขกับตัวอักษรก็ได้ สำคัญว่าตั้งแล้วต้องจำเองให้ได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลในส่วนแรก ส่วนที่สองเป็นข้อมูลของประธานหรือผู้จัดการรวมถึงผู้ประสานงาน ก็ให้ท่านกรอกลงไปเลยค่ะ ชื่อนามสกุลให้ถูกต้องเบอร์โทรทั้งสองช่อง เบอร์โทรนี่เน้นย้ำเลยนะคะ ว่าต้องเป็นเบอร์โทรที่ติดต่อได้ทันที อย่าเอาเบอร์มั่วมานะคะ ไม่งั้นระบบการตรวจสอบข้อมูลจะไม่ผ่านนะคะ นามผู้ประสานงาน อาจเป็นกรรมการหรือเจ้าหน้าที่ขององค์กรท่านที่มีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์สักหน่อย จะได้คล่องตัวในการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ของบริษัทนะคะ ส่วนที่สามเป็นที่อยู่ขององค์กรท่าน เริ่มจากช่องแรกนะคะ ก็กรอกเลขที่ลงไป ช่องหมู่ที่ก็ระบุหมู่ที่ลงไป ทีนี้มาช่องจังหวัดให้ท่านกดแล้วเลือกจังหวัดของท่านให้ถูกต้อง ช่องอำเภอก็กดเลือกเหมือนกัน ช่องตำบลก็เหมือนกัน เสร็จแล้ว ระบบจะแสดงเลขไปรษณีย์ให้เองอัตโนมัตินะคะ ส่วนที่สี่ให้ท่านบอกเราหน่อยว่า ปัจจุบันหรือที่ผ่านมา ท่านใช้โปรแกรมอะไรในการบริหารงานบอกแต่ชื่อโปรแกรมมาค่ะ หรือท่านใช้ Excel ก็ระบุลงไปว่า Excel หรือทำมือ คือไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรเลย ให้กรรมการทั้งหมดมานั่งเขียนด้วยมือทั้งหมด ก็ระบุด้วยว่าทำมือ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ในการให้คำแนะนำในการนำเข้าข้อมูลจากแหล่งอื่นสู่ระบบ TheBank บน Big Data ได้สะดวกค่ะ เพราะอย่าลืมว่า TheBank มีระบบนำเข้าข้อมูลจากแหล่งอื่นโดยอัตโนมัติ ซึ่งท่านจะต้องเป็นผู้ทำเองนะคะ ง่ายๆ สะดวกรวดเร็ว ระบบเดียวที่ทำได้ค่ะ ระบบอื่นไม่มีแบบนี้ส่วนที่ห้าจะเป็นส่วนความต้องการของท่านว่าต้องการจะใช้ TheBank ทั้งหมดกี่เครื่องระบุลงไปได้เลยค่ะ บริษัทคิดค่าใช้จ่ายเพียงเครื่องละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น และหากท่านรวมองค์กรในพื้นที่ท่าน หรือตำบล หรืออำเภอ หรือจังหวัดของท่านมาครบ สิบ แห่ง รับส่วนลดเพิ่มไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที ตรงนี้ระบบจะคำนวณให้อัตโนมัติค่ะ ตอนนี้ท่านต้องการกี่เครื่องก็ระบุลงไป จะพิมพ์หรือกดด้านข้างนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนที่ หก ก็จะเป็นเรื่องความต้องการด้านอุปกรณ์เสริมและรายการอื่นๆ เช่น เครื่องพิมพ์สมุด เครื่องอ่านบัตรประชาชนเป็นต้นนะคะ เพราะบางแห่งต้องการสั่งและติดตั้งในครั้งเดียวเลย อีกอย่างสั่งกับบริษัทได้สินค้าคุณภาพและราคาถูกกว่าสั่งที่อื่นแน่นอนค่ะ เป็นโปรโมชั่นที่มอบให้ ทีนี้ท่านต้องการอะไรก็สั่งเลย สมมุติว่าเครื่องพิมพ์นะคะ ก็กดเลือก เสร็จแล้วก็ระบุจำนวนที่ต้องการสมมุติ สอง ตัว ก็คือตัวหนึ่งไว้สำหรับฝ่ายธนาคาร อีกตัวไว้ฝ่ายสินเชื่อละกัน ตอนนี้ราคาจะขึ้นมาให้เองคือ ท่านจะรู้ราคาทันทีว่าเท่าไหร่ จะได้ประเมินได้ สมุดคู่ฝากก็เหมือนกัน ท่านก็เลือกเอาเลย สมุดนี่เราออกแบบให้ฟรีนะคะ สมมุติสมุดออมทรัพย์สีฟ้าแล้วก็ระบุจำนวนเช่น ห้าร้อย เล่ม คือจำนวนในการสั่งสมุดนี่ขั้นต่ำต้อง ห้าร้อย เล่มนะคะ น้อยกว่านี้ไม่ได้ค่ะ ช่องถัดไปสมมุติสั่งสมุดกู้เล่มยาวสีม่วงอีก ห้าร้อย มาที่เครื่องสแกนบัตรประชาชนเอา สอง ตัว แล้วก็เครื่องพิมพ์ใบเสร็จอย่างย่อ เผื่อพิมพ์ใบเสร็จอย่างย่อให้สมาชิกด้วย ก็เอา สอง ตัวเหมือนกัน ทีนี้ด้านล่างสุดระบบก็จะแสดงยอดเงินรวม ภาษีและยอดรวมสุทธิพร้อมคำอ่านภาษาไทยมาให้เรียบร้อย ท่านก็จะทราบแล้วว่าจะต้องโอนเงินสำหรับค่าลงทะเบียนเท่าไหร่ อย่าเพิ่งกดส่งข้อมูลลงทะเบียนนะคะ ต้องโอนเงินให้เรียบร้อยก่อนเพื่อจะได้ไฟล์โอนเงินก่อนค่ะ เมื่อโอนเสร็จแล้ว ให้ท่านโหลดไฟล์โอนเงินของท่านมาไว้ในเครื่องนี้ เสร็จแล้วก็ให้ท่านกดที่ปุ่ม เลือกไฟล์แล้วไปกดที่ไฟล์โอนเงิน ภาพก็จะปรากฏให้เห็น ทีนี้ก็ให้ท่านตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อยอีกครั้งก่อน เมื่อมั่นใจแล้วว่าถูกต้องทั้งหมดก็กดปุ่ม ส่งข้อมูลลงทะเบียนได้เลย แล้วรอสักครู่นะคะ ระบบจะส่งข้อมูลไปยังอีเมลของท่าน แล้วก็จะมีข้อความบนหน้าจอให้ท่านเห็นว่า ลงทะเบียนเรียบร้อย รับได้ ส่งอีเมลยืนยันไปยังท่าน ก็ให้ท่านกดที่ปุ่มตกลง มันก็จะกลับไปที่หน้าลงทะเบียนอีกครั้งนะคะ ทีนี้ท่านก็ไปเข้าอีเมลของท่านเลย อีเมลที่ท่านลงทะเบียนกับทางเราไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ท่านก็จะเห็นอีเมลที่ระบบลงทะเบียนส่งไปให้ แบบนี้นะคะ ก็กดเข้าไปดูข้อมูลได้เลย ท่านก็จะเห็นข้อมูลทั้งหมด ทีนี้หลังจากนี้ให้ท่านรอไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยปกติจะใช้เวลาประมาณไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลทั้งหมด และจะมีอีเมลส่งไปหาท่าน เป็นการตอบรับการลงทะเบียน และมีข้อมูลสำหรับการติดตั้งระบบ TheBank ด้วยตนเองอีกฉบับค่ะ หลังจากนี้ให้ท่านไปดูวิธีการติดตั้งระบบอีกครั้งนะคะ